สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีกันนะครับ โดยจะเป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Pikadung PKDC โดยสองหนุ่มจากประเทศเกาหลีนะครับโบรดี้และโนอาได้มีการเดินทางมาท่องเที่ยวณกรุงเทพมหานคร ซึ่งพวกเขาทั้งคู่นะครับก็ได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ โดยมีการเริ่มต้นจากการขึ้นรถ BTS ไปที่ตลาดนัดจตุจักร ซึ่งในรถ BTS นะครับพวกเขาก็ได้มีการพูดคุยระหว่างเดินทางว่า รถไฟฟ้านี้ดูคล้ายกับรถไฟฟ้าที่เกาหลีมาก แถมยังดีกว่าเพราะว่าแอร์ที่เย็น และนอกจากนี้พวกเขาก็ยังได้มีการรับประทานอาหารในตลาดนัดจตุจักรนะครับ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินช้อปปิ้งในตลาดนัดจตุจักร และดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งคู่จะติดอกติดใจกับสินค้าแฮนด์เมดในตลาดนัดจตุจักรนะครับ โดยพวกเขาทั้งคู่ได้มีการตัดสินใจซื้อกระเป๋าเป้ถุงปูนไปด้วย และนอกจากนี้พวกเขายังได้มีการเดินสำรวจรอบๆตลาดนัดจตุจักร และสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทั้งคู่ดูจะติดอกติดใจ และก็ enjoy มากๆก็คือเรื่องของอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ทั้งมะม่วงทุเรียน หรือว่าในตอนท้ายวิดีโอพวกเขาได้มีการไปลิ้มลองเล้งแซบ และดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งคู่จะติดอกติดใจกับอาหารในกรุงเทพนะครับ โดยคุณโบรดี้ถึงกับบอกว่าอยากจะอยู่ในกรุงเทพเลยด้วยซ้ำยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจและสนุกสนานในวิดีโออีกมากมายนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูวิดีโอต้นทางตามลิงก์ที่ผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาทั้งคู่ด้วยนะครับ โอเคครับในส่วนของความคิดเห็นของชาวเกาหลีนะครับ หลังจากที่ได้ชมวิดีโอดังกล่าวก็ได้มีชาวเกาหลีได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมาย เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวเกาหลีท่านแรกกันได้เลย โดยท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า อาหารเหล่านั้นดูไม่ธรรมดาเลย ตอนนี้ฉันกำลังลดความอ้วน แต่ว่าฉันก็รู้สึกหิว เพราะว่าได้เห็นของอร่อยๆเยอะแยะมากมายเหล่านั้น มาต่อกันที่คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ชาวเกาหลีท่านนี้เขาบอกว่า ทั้งในเรื่องของการช้อปปิ้ง ตลาดนัดกลางคืน และก็เรื่องอาหารการกิน มันทำให้ฉันฟินมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ก็บอกว่า มีคนในตลาดไม่ค่อยมากนักเมื่อตอนที่ฉันไปที่นั่นซึ่งเป็นสถานที่ที่ฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ นั่นอาจเป็นเพราะว่ามีที่เที่ยวใหม่ๆเยอะมากให้ตายสิฉันอยากไปเมืองไทย เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ สืบเนื่องมาจากในวิดีโอนะครับที่สองหนุ่มเกิดความประทับใจในเรื่องของอาหารหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างในกรุงเทพนะครับ ถึงกับบอกว่าพวกเขาอยากย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพกันเลย ซึ่งก็ได้มีชาวเกาหลีท่านหนึ่งนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันก็อยากอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกัน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้ก็ได้มาพูดถึงกระเป๋าเป้ถุงปูนของคุณโบรดี้นะครับโดยเขาบอกว่า ในวิดีโอมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายและถุงช้อปปิ้งของโบรดี้ก็สวยมากและฉันก็อยากลองมะม่วงด้วย เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้มาพูดถึงกระเป๋าถุงปูนนะครับโดยเขาบอกว่า กระเป๋าถุงปูนซีเมนต์นั้นสวยไม่เหมือนใครจริงๆมันคือทักษะระดับเทพฉันไม่ได้พูดตลกนะ เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวเกาหลีท่านนี้ก็ได้มาพูดถึงการท่องเที่ยวไว้นะครับโดยเขาบอกว่า หลังจากที่ฉันเคยไปเที่ยวเวียดนามและฟิลิปปินส์มันทำให้ฉันตกหลุมรักเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และฉันก็อยากไปกรุงเทพในทันที โอเคครับเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไป โดยชาวเกาหลีท่านนี้ก็ได้เข้ามาพูดถึงตลาดนัดจตุจักรนะครับโดยเขาบอกว่า ฉันไม่เคยไปตลาดนั้นแต่ว่าเพียงแค่ได้เห็นฉันก็รู้สึกสนุกแล้ว มาต่อกันที่เมนต์ต่อไปครับ ฉันสนุกกับวิดีโอของพวกคุณและฉันก็อยากไปที่กรุงเทพอีกครั้ง มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า นี่มันทำให้ฉันนึกถึงตลาดจตุจักรที่ฉันเคยไปเมื่อนานมาแล้วฉันคิดถึงประเทศไทยจริงๆมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ร้านกระเป๋าแฮนด์เมดเหล่านั้นมันอยู่ที่ไหนฉันอยากไปซื้อบ้างจัง มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้พูดถึงตลาดนัดจตุจักรนะครับโดยเขาบอกว่าการช้อปปิ้งในตลาดนั้นมันสนุกมาก และพวกคุณก็สามารถกินทุเรียนได้และฉันก็ชอบแฟชั่นไอเทมเหล่านั้น โดยรวมแล้วมันน่าสนุกจริงๆโอเคครับเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไป โดยชาวเกาหลีท่านนี้นะครับก็ได้เข้ามาการันตีคุณภาพสินค้าไทยนะครับโดยเขาบอกว่า รองเท้าแตะที่ฉันซื้อที่ตลาดจตุจักรในราคา 10,000 วอน นี่ก็เป็นเวลา 5 ปีแล้วมันก็ยังใช้งานได้เป็นอย่างดีจนถึงตอนนี้ เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ฉันยังไม่เคยไปประเทศไทย แต่ว่าฉันมีแผนที่จะเที่ยวประเทศไทย 8 คืน 10 วัน พวกคุณช่วยแนะนำที่เที่ยวในเมืองไทยให้หน่อยได้ไหม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ สืบเนื่องมาจากคำถามที่ทั้งสองหนุ่มคุยกันในวิดีโอนะครับว่า ทุเรียนคือราชาแห่งผลไม้ และผลไม้ชนิดไหนล่ะที่เป็นราชินี ซึ่งก็ได้มีชาวเกาหลีท่านหนึ่งนะครับได้เข้ามาตอบคำถามนี้นะครับโดยเขาบอกว่า เท่าที่ฉันรู้ทุเรียนคือราชาแห่งผลไม้และมังคุดก็คือราชินีแห่งผลไม้และตอนนี้ฉันก็อยากกินมะม่วง โอเคครับเราจะมาต่อกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับ โดยความคิดเห็นนี้ก็ได้มาพูดถึงมะม่วงนะครับโดยเขาบอกว่า โอ้มะม่วง มะม่วงมันช่างวิเศษเหลือเกิน ฉันอยากซื้อให้เต็ม2มือแล้วก็กินมัน ฉันตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ไปเมืองไทยในสักวันหนึ่ง โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวเกาหลีท่านนี้นะครับ โดยชาวเกาหลีท่านนี้ก็ได้มาเล่าประสบการณ์ตอนที่มาเยือนประเทศไทยนะครับโดยเขาบอกว่า เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วผมจำได้ว่าผมเคยกินทุเรียนอร่อยๆที่เมืองไทยแล้วหลังจากนั้นผมก็เลยซื้อทุเรียนแช่แข็งมาลองกินดู โอเคครับและนั่นก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของความคิดเห็นของชาวเกาหลีนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อวิดีโอของช่อง YouTube Pikadung PKDC เพื่อฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ